สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนครับ มื้อนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับ ลองเบิ่งนะครับ เห็นหลายเพจแล้วก็หลายคนหลายท่านมากๆเลยนะครับ ที่รีวิวบอกว่ามันอร่อยนะครับ ผมก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ เดี๋ยวถ้ามันอร่อยจริงๆเนี่ย เดี๋ยวจะสั่งมาขาย <laughs> เอาวันนี้นะครับ ขอมาแค่4ลูกก็พอ วันนี้ก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด ผักเคียงก็เป็นบักแตงนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าห้ามขาดเลยนะครับ กับผักแพรวนะครับ ผักแพรว ผักแพรวนะครับผม เริ่มกันเลยนะครับ มึงจะมาแรปอะไรตอนนี้วะเนี่ย เจ้าสาวจ๋า โอเค โอเค จัดไปพี่น้อง ต้องตัดหัวมันละ เอา กินเลยบัดนี้พี่น้อง เอา นี่ หน่วยนี่มันสิออกแบบดำๆจังหน่อย เดี๋ยวเราลองลูกนี้เลยนะครับ เอา มันคือบ่แตกแล้วบัดเนี่ย ฮะ ปัวบัดนึง มีสมุน 2-3 ตัวนะครับ นอนข้างๆ เพิ่นได้กิน อยากกินนำ ลูกแซว ลูกแซว อันนี้เป็นระยะที่2นะครับทุกคน ระยะที่2ก็จะมีแบบ มีตัว แล้วก็มีแบบว่านี่ นี่ มีปากมันนำนะ เห็นบ่ครับพี่น้อง นี่ มันจะมีปาก มีที่ศพมันเนาะ เนี่ย แล้วมีเนี่ย เหลืองๆแบบนี้ เราลองชิมแบบนี้ดูนะครับ เขาบอกว่ามันอร่อย แต่ว่าขั้นแรกนะฮะ กินแบบอันเหลืองๆนี่ก่อน ลองเบิ่งพี่น้อง รสชาติจะเป็นแบบมันๆ อันนี้ยังบ่ได้รสชาติปานใด อารมณ์ยังคล้ายไข่ต้มธรรมดาอยู่นะครับ เราต้องกินอันนี้ นี่ มันเป็นตัวมันนี่นะครับ เป็นหัวเป็นตามันนี่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเราเอาลงไปเลย อันนี้แซ่บพี่น้อง อันนี้ถือว่าได้ ผ่านมาพี่น้อง ผ่าน มันสิมีความแบบว่า กรึบกรึบ <coughs> กรึบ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  <laughs> เหมือนนี่เป็นไข่ด้าน ลงในน้ำ แล้วก็ อารมณ์ตัวของ น้องเป็ดนะครับ ก็สิแบบว่า กรึบกรึบจังหน่อย แซ่บพี่น้อง กินกับผักแพรวเข้ากันขนาด ผ่านไปหนึ่งลูกนะครับผม ผ่านไปหน่วยหนึ่งแล้วนะครับ โอ้โห ถือว่าเมนูนี้ ใช้ได้นะฮะ ถือว่าโอเคเลยแหละ เด็ดผักไว้กัน ลูกที่สอง อันนี้อารมณ์แบบว่าไม่ค่อยดำเท่า ลูกเมื่อกี้นะฮะ ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ นัว เพราะว่า เขาใส่ผงชูรสหลายครับ <laughs> บ่ต้มซื่อๆเด้พี่น้อง ใส่ ใบมะกรูดนะครับผม ใส่ ใบกะเพราบ้านนะครับ กะเพราก้านดำ แล้วก็ ใส่เกลือ นิดหน่อยนะฮะ น้ำมันก็จะนัว น้ำก็จะนัว รสชาติ กลมกล่อมนะฮะ อันนี้ก็มีแบบว่า อารมณ์แบบว่าเป็นตัวด้วยนะฮะ แต่ว่าก็อาจจะยังไม่เท่าฟองที่แล้วนะครับ เท่าที่ลองกินมองเป็นตัวก่อน ผ่านไป ตัวที่สอง สด อารมณ์ใกล้เคียงกัน กับหน่วยมาหั่น แค่อยู่ติดถนนพี่น้อง <laughs> รถผ่านไปผ่านมาหลายครับ ตอนอัดคลิปประมาณ6 โมงแลงนะครับ คนก็จะเริ่มเข้าบ้านละ คะแนนเต็ม10สำหรับเมนูนี้ ให้ 9.5 นะครับผม ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่ อยากบอกว่า ถ้าใครที่อยากลองอะไรที่มันแบบ เมนูที่แบบว่า แปลกใหม่นะฮะ หรือว่าใครที่เคยทานมาแล้วเนี่ย อยากลอง เป็นเป็ด ตัวเล็กๆข้างในนะฮะ แล้วก็มีอารมณ์แบบว่า ไข่ด้านไข่ห่างๆนี่นะครับผม ลองเลยนะครับผมไม่พลาด ถือว่า สุดยอดอีกเมนูหนึ่งนะฮะ น้ำจิ้มเผ็ด <laughs> ไปอ่านดูรีวิวนะครับผมเขาบอกว่า มันจะอิ่มเร็ว ผู้เดียวนี่มันกินได้เกิน3ลูก3ฟองขึ้นไปนะครับ ถือว่าเก่งมาก สำหรับผมกิน2หน่วย <laughs> รู้สึกว่าแบบ เริ่มละ อิ่ม ขาดว่าอะไรเลยนะครับผม ผักแพรว ถ้า ท่านไหนนะฮะที่อยากจะลองเมนูนี้นะครับผม ไข่ลูกเป็ดเวียดนาม พร้อมด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ผักข้างเคียงแนะนำเลยนะครับผักแพรว พอตัดข้าวได้ อย่างดีเลย โอเคครับพี่น้องครับ ขออนุญาตลองแค่2ฟอง นะฮะ เป็นไข่ลูกเป็ดระยะที่2ถึง3ผู้ใดสนใจก็สั่งมากินเลยได้พี่น้องเด้อ อร่อย บอกต่อครับ สำหรับคลิปนี้ ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย